ตอนเจ็ด เครียด เครียด และเครียด น้ำมนต์ไปดูดีวีดีที่บ้านดาว ในหนังมีฉากที่พ่อกับแม่ของตัวละครแยกทางกัน ทั้งน้ำมนต์ทั้งดาวดูแล้วก็สงสารตัวละครนั้นมาก ดูจบน้ำมนต์ก็กลับบ้าน ขณะที่น้ำมนต์อยู่ที่หน้ารั้วก็ได้ยินเสียงของพ่อกับแม่ดังมาจากในบ้าน บทสนทนาของพ่อกับแม่เหมือนกับที่น้ำมนต์เพิ่งได้ดูในหนังเปียบ ซึ่งทำให้น้ำมนต์เข้าใจว่าพ่อกับแม่กำลังทะเลาะกันอยู่ น้ำมนต์คิดไปต่างๆนานาว่าพ่อกับแม่เลิกกันแล้ว ตนจะเป็นอย่างไร ถ้าตนอยู่กับแม่ อาจจะไม่ได้เจอพ่อกับน้ำโมอีกตลอดไป หรือชีวิตอาจจะต้องระหกระเหินเหมือนตัวละครในหนังที่เพิ่งดูไป ยิ่งคิดน้ำมนต์ก็ยิ่งเครียด ทันใดนั้นเองน้ำโมก็โผล่พรวดเข้ามาหวังจะแกล้งให้น้ำมนต์ตกใจ พอน้ำมนต์เห็นหน้าน้ำโมเท่านั้นน้ำตาก็เอ่อขึ้นมาพร้อมกับบอกน้ำโมว่า พ่อกับแม่ทะเลาะกัน น้ำโมเลยชวนน้ำมนต์ไปคุยกันที่สนามเด็กเล่น น้ำมนต์พรั่งพรูเรื่องที่เครียดกลัวว่าพ่อกับแม่จะเลิกกันให้น้ำโมฟัง น้ำโมรับฟังทุกอย่างที่น้ำมนต์พูด จากนั้นก็ปลอบใจน้องและบอกว่าขอให้น้องใจเย็นๆ ตั้งสติก่อน อย่าเพิ่งคิดไปไกล น้ำมนต์พยายามตั้งสติ พูดคุยกันไปสักพัก น้ำมนต์ก็ท่าทางสบายใจขึ้น น้ำโมเลยชวนให้กลับบ้านไปคุยกับพ่อแม่กัน พอเปิดประตูเข้าไปในบ้านก็เห็นว่าพ่อเพิ่งจับแมลงสาบได้ ด้านแม่ดีใจสุดๆ ชมว่าพ่อเก่ง น้ำมนต์รีบถามพ่อกับแม่ว่าเลิกทะเลาะกันแล้วเหรอ ก่อนหน้านี้น้ำมนต์ได้ยินพ่อกับแม่ทะเลาะกันเสียงดังเลย พ่อกับแม่คิดสักพักก่อนจะประมวลได้ว่า น้ำมนต์คงเข้าใจผิดที่พ่อกับแม่เสียงดังก็เพราะไล่จับแมลงสาบ น้ำมนต์ได้ยินอย่างนั้นก็หายเครียดสบายใจขึ้นอย่างมาก น้ำโมยิ้มให้น้ำมนต์ที่เรื่องราวไม่เป็นอย่างที่น้ำมนต์คิด แล้วสี่คนพ่อแม่ลูกก็กินข้าวเย็นด้วยกันอย่างมีความสุข